เอาเปิด
ว้
ปัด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  ปัด เนี่ยครับนี่
ไทย
เป็นไงครับ เผ็ด ครับ ทักทายพี่น้องยามเที่ยงครับ กับเมนูนึ่งไก่สมุนไพรครับ ทักทายพี่น้องยามเที่ยงเที่ยงครับ กับนึ่งไก่สมุนไพรครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้อง นี่ แซ่บๆ นำกัน นัวๆ นำกันยามเที่ยงเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ นึ่งไก่สมุนไพรครับพี่น้อง ป๊าดดิ ใหญ่ๆ ปิ้งๆ โอ้ กับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง กับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าด นี่ อื้อหือ ความเปื่อยกำลังพอดีครับ นี่ เนี่ย ลูกค้ามา
อะไรคะพี่
เอากระดาษยาวพอ
แข็งหรืออ่อนคะ
อ่อนเลย
กินข้าวด้วยกันนะพี่
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ลูกค้ามาพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ได้จังหวะ ป๊าด ไปเปื่อย นี่พี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ดอีหลี น้ำจิ้มนี่
เด็ดดวงบอก
สุดยอด นี่พี่น้อง
สุดจัด แซ่บอยู่บ่ครับ
สุดยอด สุดยอด แซ่บแซ่บ
คือจอบลอย
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบนะครับเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย ถืกหวยงวดสิมานี่ครับ ลาพี่น้องไปด้วยคำนี้ครับ คำกลมๆ เลยพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ